When there's no more hope is left in me,
สวัสดีครับ วันนี้มาแปลกแหวกแนวนะครับ ช่องเกษตรผสมผสานปฐมพร Channel นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาเก็บเต็นท์ เต็นท์ที่เรานอนนี่แหละครับ ถ้าเราไปเที่ยวตาม ป่าหรือตามเขาหรือ ต่างๆนะครับ ที่ ไปนอนแล้ว เราก็จะ ต้องเก็บเต็นท์ ที่เรากางนอนนะครับ วันนี้ ดูขั้นตอนวิธีการ ง่ายๆครับผม การเก็บเต็นท์นอนหลังที่เรานอนเสร็จนะครับ เก็บแล้วก็ พับกลับบ้าน หรือเรียกว่าพับเต็นท์ ก็แล้วกันวิธีการพับเต็นท์แบบง่ายๆนะครับ มาตามผมมานะครับ ครับนี่คือเต็นท์ที่เรากางนอนนะครับ ก็จะ หลังที่เรานอนเสร็จเราก็จะมาเก็บมาพับเต็นท์นะครับ นี่นะครับ ดูรอบๆก่อน วิธีเก็บมันจะเก็บยังไงนะครับ เรามาเริ่มพับเลยนะ เนี่ยนะ
When there's no more fears left in me, I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be.
เราก็จับ นี่แหละครับ จับสองข้างนี้เข้าหากันนะครับ แล้วก็จับนี้เข้าหากัน พับพับเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เอาให้ลมมันออกก่อน นี่นะครับให้ลมออกก่อน เข้ามากันเรียบร้อยครับ ตั้งขึ้นนะครับ ครับ ลบให้มัน สูงๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ นะครับ เรียบร้อยเราจับเข้าหากันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ อะไรนะดี ให้มันเข้ากัน แล้วก็ เหยียบไว้ข้างหนึ่งครับ นี่นะครับ เหยียบไว้ข้างหนึ่ง ครับ แล้วก็กดลงไปให้สุดนะครับ กดไปให้สุดแล้วก็พับนี่เลยครับ เนี่ยครับ พับนี่เลย แล้วก็ขยับเอา นี่นะครับ ง่าย พับเข้าไปนะครับ นี่เป็นการเสร็จพิธีนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ก็ขยับเอานะครับ เก็บไว้ครับ พอเข้าใจไหมครับ เรียบร้อย แล้วเราก็เอาถุงใส่ นะครับใส่ถุงไปเลยครับ ใส่ถุงไปเลย
And there's no more hope is left in me.
นี่นะครับ
You are my way, and I'm always
ไม่มีอะไรยุ่งยาก
nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it. More than I can give it up so that I can surrender to you.
กดลงนิดนึง นะครับกดลงนิดนึง
With your love, I rest and I can you believe me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew that love can make my heart beat. You, you are my world again.
เรียบร้อยครับ
Love is all I ever need. No one else will
ไป
fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. Can see you light my way, and you're
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามคงจะพอที่จะ ทำได้นะครับถ้าเรา ไปนอนตามป่าตามเขามีกางเต็นท์ เสร็จแล้วก็ ตอนเช้ามาเราต้องเก็บเต็นท์ กลับ หรือไปเที่ยวต่อนะครับ ฝากคลิปไปแค่นี้นะครับ สำหรับพีนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับหลังดู คลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ